สวัสดีค่ะ มาต่อกันใน อี พี ที่ แปด เลยนะคะ หนึ่งร้อย คำถามถามเป็นเก่งญี่ปุ่น จะอยู่ในเรื่องของฮิมะซึบุชิโนะชิซึมงฮิมะซึบุชิคืออะไรคะ คาบที่แล้วเรียนไปแล้ว ฮิมะเวลาว่างซึบุชิบทขยี้ เออ ฆ่าเวลา คำถามเอาไว้คุยเล่นกับเพื่อนฆ่าเวลา เป็นคำถามแบบคุยกันเองสนิทสนิทนะ อย่าไปใช้ถามผู้ใหญ่นะคะลูก เออ วันนี้มาต่อกันในประโยคที่ เอ่อ อี พี ที่ แปด แล้วกันเนาะ เอ่อ ก่อนที่จะไปดูเรื่องของอธิบายโครงสร้างประโยคหรือว่าอธิบายคำศัพท์นะคะ เซนเซอยากให้ทำอะไรก่อน เออ ฟังคำถามก่อนหนึ่งรอบ เซนเซพูดคำถามน้องๆพูดคำถามออกเสียงดังตามเซนเซด้วยนะจ๊ะはい聞きましょうไปฟังกันเลยค่ะ恋愛できたら周りに言う言わないเซนเซจะเว้นจังหวะให้หนูได้พูดตามนะคะ ถ้าไม่ทันดูในชีตก่อนได้นะ เอาใหม่นะ恋愛できたら周りに言う言わない自分は自信があるない年上が好き年下が好き好かれるのは年上年下大切なのは現在未来過去の恋愛を思い出す思い出さないワンナイトラブの経験はあるない親友はいるいない弱点はあるない一目惚れしたことはあるないโอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ น้องๆ เก่งมากกันทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ประโยคแรกกันก่อนนะคะว่าเอ่อมีคำศัพท์อะไรแล้วก็มีรูปประโยคอะไรที่น่าสนใจเนาะ จะได้เอาไปใช้กันในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ อืม อันนี้ข้อไหน อ่า นี่เลยนะคะ อันแรกของวันนี้นะคะ恋人が恋人ができたら恋人が อันนี้มันจะคอยเขียนให้เซนเซอยู่เรื่อยๆเลยนะ โอ้แคนเซชอบเขียนกระดานนะ เอ่อ อะไรคะ恋人ができたら恋人ができる恋人คือแฟนค่ะลูก อ่า ทั้งรวมๆ เรียกรวมๆ ทั้งแฟนผู้หญิงแฟนผู้ชายนะคะ เราจะใช้กับคำว่าできますก็คือเรามีแฟนเราได้แฟนนั่นเองเนาะ恋人ができますแต่อันนี้ทำเป็นรูปอะไรอะตัด ますทิ้งใส่อะไรคะลูก ใส่ตะระถ้าสมมุติว่า มีแฟนหรือยังยังไม่รู้อะถ้าก่อน สมมุติเอาไว้ก่อน ถ้าสมมุติว่ามีแฟนอ่า恋人ができたらถ้าสมมุติว่ามีแฟนนะทำไมคะ 周りに周りคือรอบๆค่ะ ตรงนี้ย่อมาจาก周りの人เออเขาไม่ต้องพูดรวมหมดก็ได้นะคะ พูดแค่周りก็คือรอบๆ จะบอกคนรอบๆไหมนั่นเองนะคะอืมอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วบอกใช่ปะ <laughs> ยืคือ e must โอ้โหดูตรงนี้แล้วเธอไปหมดเลยเออเดี๋ยวคราวหลังต้องใช้แบบเสื้อที่แขนสั้นๆหน่อยนะ เออเสื้อแขนบานๆแบบนี้มันจะมันจะเขียนกระดานให้เซนเซเลอะเทอะหมดเลยเซนมัดไว้สักครู่นะคะอ่ะยัดเข้าไปข้างในได้ละ <laughs> โอเคอ่ะคำกริยาค่ะลูกคำกริยา e must นะก็ทำเป็นคำถามแบบกันเองใช้รูปพจนานุกรม you พูดไหมแกจะพูดไหมพูดกับคนรอบข้างไหมถ้ามีแฟนอะหรือไม่พูด อีวาไนนะคะ อีวาไนเอ่อทวนรูป must ให้หน่อยอันนี้ e must ใช่ไหม e must e must อันนี้ถ้าเป็นปฏิเสธก็ e mustn't นะคะอ่า e mustn't เอ่อเวลาตอบตอบไงดี e must บอกค่ะอ่าหรือไม่บอกค่ะหรือใครจะบอกว่าเอ่อบอกกับคนสนิทเท่านั้นอ่าคนสนิท ตรงนี้เลอะเทอะไปหมดเลยเซเพิ่มให้อีกหนึ่งคำตอบนะคะสมมุติว่าบอกว่าคนรอบข้างอ่ะบางทีก็เป็นคนที่เราไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่เนาะเราบอกว่าคนสนิทเท่านั้นนากะอี้แปลว่าสนิทนะคะนากะอี้เอ๊ะนากะอี้นะคะอันนี้นากะนากะแปลว่าความสัมพันธ์นะคะนากะอี้แปลว่าความสัมพันธ์ที่ดีฮิโตะดาเกะนิอ่ะใส่นิไปแล้วก็ยูแปลว่าบอกกับคนที่สนิทเท่านั้นโอเคนะเขาใช้นิยูเราก็ตอบนิยูดาเกะใส่เข้ามาหมายความว่าเป็นแค่เท่านั้นหนูจะบอกกับคนสนิทเท่านั้นค่ะนากาอิฮิโตดาเกะนิยูหรือหนูจะใส่เข้าไปเลยก็ได้ชื่อคนเลยก็ได้บอกแม่เท่านั้นโอกาซังดาเกนิยูหนูสนิทกับแม่มากหนูมีแฟนแล้วหนูจะบอกแม่ค่ะเออหนูมีแฟนแล้วหนูจะบอกคนรอบข้างไหมถ้าไม่บอกใครเลยหนูก็บอกว่าอะไรคะอีวาไนไฮสกิข้อต่อไปเลยค่ะถามว่าจิบุนนิจิชิงกะอาหรือจิบุนคือตัวเองจิชินคือความมั่นใจมีความมั่นใจในตัวเองจริงๆมันความหมายมันจะซ้อนๆกันนิดนึงนะไอ้คำว่าจิชินมันก็แปลว่ามีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วแต่ตรงนี้คำถามเขาใส่จิบุนนี้เข้ามาคืออะไรอ่ะคืออยู่ดีๆก็อยากถามว่าคุณเป็นคนลักษณะนิสัยที่มีความมั่นใจในตัวเองไหมก็เลยมันจะมาเต็มๆแบบนี้จิบุนนิจิชิงกะอะหรือมีความมั่นใจในตัวเองไหมปกตินิสัยเธอน่ะแต่ถ้ามันมีสถานการณ์มาให้เราก็ใช้สั้นๆก็ได้นะคะอย่างเช่นเพื่อนจะไปสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยเออเราก็บอกเลยจิชิงกะหรือมีความมั่นใจไหมในแกเออก็คือมีความมั่นใจในการสัมภาษณ์งานครั้งนั้นไหมแต่ถ้าถามแบบนี้มาแสดงว่าหนู มีความมั่นใจในตัวเองไหมนิสัยหนูอะเออนะคะ ตอบว่าอะไรคะอันนี้อารุคือมี ไนคือไม่มีนะคะอารุคืออาดิมัสอาดิมัสมีไหมอ่าไนคืออาดิมาเซนอันนี้เซเขียนแบบสุภาพให้นะอาดิมาเซน ตอบค่ะอาดิมัส หรือถ้าใครไม่มีตอบไนเดส はい次の質問คำถามข้อต่อไปค่ะเขาถามว่า年上が好き年下が好きมีสองอันให้เลือกนะคะ好きเรารู้ละแปลว่าชอบชอบอะไรอันนี้เป็นคำนามแล้วเห็นไหมเราก็ไม่ต้องใส่โนะแล้วนะคะเออก็ใส่ คำนามลงไปได้เลยโทชิเอะคืออะไรเอาอันนี้ก่อนโทชิเอะโทชิสตะแสดงว่าต้องมีบนกับล่างอ่าโทชิคือปีอายุนั่นเองนะคะอายุ แก่กว่าอ่าก็คือคนที่อายุแก่กว่าเราแล้วก็คนที่อายุอ่อนกว่าเราโทชิชิตะชอบแบบไหนเออชอบแบบไหนคะลูก เลือกได้เลยนะคะบอกว่าอะไรโทชิชิตะกะสกิ อ่าโทชิเวกะสกิอ่าใส่คำตอบของตัวเองลงมาในชีตได้เลยนะคะลูกเอ่อเขียนคำตอบของตัวเองลงไปในชีตได้เลยนะทีนี้ถ้าไม่ใช่คำตอบนี้ล่ะให้เดาให้เดาคำศัพท์นี้คืออะไร แค่นี้ <laughs> มองเห็นไหมเออนะคะอันนี้นะคะ อ่านว่าอะไรเฮ้ยตัวคันจิตัวนี้คุ้นๆเหมือนโอนาจิเลยถูกต้องค่ะแต่ว่ามันอ่านว่า โอ นะ โอไนอันนี้อ่านว่าโดชิ นะคะไม่มีจิไม่มีตัวจิโอไนแล้วก็โดชิแปลว่าอายุเท่ากันค่ะโอนาจิไงอืมปีเดียวกันก็คืออายุเท่ากันแต่ว่าอ่านออกเสียงว่าโอไนโดชินะคะโอไนโดชิแปลว่าอายุเท่ากันเราก็ตอบว่าโอไนโดชิกะสึกิก็ได้นะเออเขาไม่ได้มีให้เราเลือกแต่ฉันชอบอันเนี้ยก็ตอบอันเนี้ยตอบยังไงก็ได้นะคะให้สกิโนะชิจมองคำถามอันต่อไปค่ะเขาบอกว่า สึกาเรรุโนะวะ เออเดี๋ยวจะอธิบายสึกาเรรุนะคะ โทชิเวะอีกแล้วโทชิสตะอีกแล้ว <laughs> อันนี้ผ่านเลยนะคำศัพท์สองอันนี้นะคะมาดูคำว่า สึคาเรรุมันมีตัวคันจิตัวสึกิแต่ว่ามันคือสึกะคืออะไรคะเซนเซตัวนี้คือกริยาให้หนูมองว่าตัวนี้คือกริยา กริยาสึ คิ มัส แต่ แต่แต่ต้องมีแต่ด้วยนะระวังนะ สึกิมัสคือกริยาแต่ปัจจุบันไม่ใช้ตัวนี้กันแล้ว ปัจจุบันไม่ใช้สึกิมัสที่เป็นกริยาแล้วแต่จะใช้ สึกิเฉยๆเออจะใช้สึกิเฉยๆซึ่ง สึกิตัวนี้ ถือว่าเป็นคำ คุณศัพท์นะลูกคำคุณศัพท์อะไรด้วยคำคุณศัพท์นะ เอาใหม่นะเอาใหม่ช้าๆชัดๆนะคะ คำว่าชอบอะคำว่าชอบเราใช้คำว่าสึกิ อ่าสึกิซึ่งมันคือคำคุณศัพท์นะ แต่ว่า เวลาเราบอกว่าถูกชอบอะ ถูกชอบอะ อันนี้ใบ้ให้ก่อนเลยว่ามันคือถูกกระทำรูปถูกกระทำถูกทำเละไงอะเราบอกว่าถูกชอบ มันจะเอาอันนี้มาทำเป็นรูปถูกกระทำได้ไง <laughs> คำคุณศัพท์นะ จะเอาคำคุณศัพท์นะมาทำเป็นรูปถูกกระทำมีไหมไม่มีนะคะก็เลยต้องเอาเนี่ย ตัวเดิมที่เป็นคำกริยานะคะเอามาทำเป็นรูปถูกกระทำเอ่อรูปถูกกระทำตัวเนี้ยมีใช้ใช้ในความหมายว่าถูกชอบแต่ถ้าเกิดว่าชอบอ่ะอันเนี้ยปัจจุบันไม่ใช้ก็มาใช้อันนี้แทนโอเคไหมเออใช้สุกินะสุกินะฮิโตสุกินะโคโตบะสุกินะทาเบโมโนะไปนะคะอืมอันนี้ก็คือโครงสร้างที่โนะมีส่วนขยาย เป็นข้างหน้านั่นเองนะคะประโยคนี้ต้องการจะถามอะไร เออต้องการจะถามว่าหนูเนี่ยมีคนมาชอบเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่แก่กว่าหนูหรือว่าอ่อนกว่าหนูเออนะคะ มีไหมเออนะคะนับเลยนะคะนับไม่ไหวนะ สมมติเอ่อคำตอบแล้วกันโทชิชิตาเดสส่วนมากจะมีเด็กๆมาชอบมาจีบนะจ๊ะโทชิชิตาเดสเออหรือว่าใครบอกว่าโทชิเวเดสอืม ส่วนมากจะเป็นเอ่อ คนที่อายุเยอะกว่ามาจีบอ่ะก็ตอบอันนี้ได้หรือแบบทั้งคู่เลยค่ะเซนเซ โดจิโมกานะอ่ะใส่คณะไปด้วยนะจะได้ดูไม่ต้องมั่นใจเวอร์เกินไปโดจิโมกานะมีโมด้วยนะคะโดจิโมกานะทั้งคู่เลย อืมโดจิโม โดจิโมกานะ อ่าโดจิโมกานะはい次の質問大切なのは現在未来อ่านะคะ大切สำคัญสำคัญเป็นคำคุณศัพท์นะจะเอามาขยายโนะนะคะจะต้องใส่นะด้วยไทเซซึนาโนว่าสิ่งสำคัญนะที่สำคัญเนี่ย นะแล้วก็ใส่วะอีกทีนึงชี้ว่าเป็นหัวเรื่องเกนไซปัจจุบันตรงกันข้ามกับอะไรคะลูกมิไรอ๋อมิไรก็คืออนาคตนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้เราเจออนาคตมาแล้วหนึ่งอนาคตไม่ใช่หรอ เออทำไมเซมีหลายอนาคตจังเลยคะลูกเราเคยเจอมาแล้วก็คือเออโชไรมีไรเหมือนกันไลข้างหลังเนี่ยเหมือนกัน แต่ข้างหน้าไม่เหมือนกัน อันนี้โชไรนะคะโชไร โชไรอนาคตอันสั้นอนาคตอันใกล้คืออะไรอนาคตอันสั้นดูเศร้าเลยเซนเซไม่ใช่อนาคตอันใกล้คืออนาคตที่ใกล้จะมาถึงนี้เนี่ยนะอันนี้คือโชไรนะอนาคตข้างหน้าที่ใกล้จะมาถึงอันนี้ใกล้กว่าแล้วกันใกล้ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างเราใช้คำถามนี้ถามเรื่องอะไร เอ่ออนาคตจะแต่งงานไหมจะมีลูกไหมก็คืออีกสิบปียี่สิบปีอะประมาณเนี้ยก็คือใช้อะไรโชไรเอออนาคตของเราในอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีแล้วแต่แต่ถ้ามีไรเนี่ยมันอนาคตไม่รู้เท่าไหร่ มันอีกอาจจะร้อยปีพันปีอย่างนี้เลยก็ได้คือมิไรนะคะมิไรคำถามที่เขาถามว่าหนูให้ความสำคัญกับปัจจุบันหรืออนาคต ใครที่ คิดอยู่แต่กับเรื่องปัจจุบันอ๋อนะคะ คิดว่าอ่าอะไรดี คิดว่าเราจะพัฒนา เอ ไอ ไปในทางทิศทางไหนอะไรอย่างเงี้ย เอ ไอ มันจะอยู่กับเรายังไงนะจะเราจะปรับตัวใช้กับ เอ ไอ ยังไงอย่างเงี้ย คือคนที่อยู่กับเรื่องปัจจุบัน คือมันเกิดขึ้นแล้วไงคิดอยู่กับเรื่องที่มีอยู่ในปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดสมมุติหนูเป็นคนที่ เอ่อ sensitive เรื่อง เอ่อโลกร้อนอะไรเงี้ย เออ หนูเกรงว่าเดี๋ยวถ้าโลกร้อนแล้วอีกหนึ่งร้อยปีไปลูกเราหลานเราจะอยู่ยังไงอย่างเงี้ย เออใช่ไหมอันนี้คือมิไรและอนาคตหนึ่งร้อยปีรุ่นลูกรุ่นหลาน อันนี้เราเรียกว่ามิไรแล้วนะคะ โอเคไหมหนู หนูให้ความสำคัญกับสิ่งไหน อันนี้เลือกตอบมาได้เลยนี่บอกว่าเกนไซเดสมิไรเดสหรือจะใช้คำตอบแบบเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ เลือกไม่ได้ค่ะ เอาทั้งคู่ หนูชอบตอบมากเลยอันเนี้ยどっちも大切ですอ่ะตัวอ่านอยู่ตรงนี้แล้วนะจ๊ะอ่าเซเขียนให้どっちも大切ですตอบแบบนี้ก็ได้ให้ความสำคัญทั้งสองอย่างเลยค่ะはい次の質問です。過去の恋愛のことを思い出す思い出さないมีโนะอยู่ สองโนะเลย แปลยังไงเนี่ยมันยาวเลยนะคะ อันนี้เรารู้ละตรงนี้เป็นกรรมนะคะโอแล้วก็แปลจากหลังไปหน้าเลยลูก เรื่อง恋愛恋愛คืออะไร เจอกันหลาย恋愛แล้วเนี่ย ความรัก เรื่องความรัก 過去คืออดีตค่ะ เรื่องความรักในอดีตอ๋อโอ思い出す思い出すคือคิดนะคะ คิดหรือว่าเราคิดถึงคิดไปถึงมันนะ แล้วก็ does 思い出さないก็รูปปฏิเสธนะคะ ก็คือไม่ได้คิดถึงมันหนูหนูคิดไหมเรื่องความรักในอดีตอะหรือว่าปล่อยไปละปลงแล้วนะคะ ลืมมันไปแล้วนะ อันนี้ก็บอกว่าอะไร思い出しますก็ก็คิดถึงนะคะ หรือหนูบอกว่าたまにですก็ก็นานๆทีอะก็ก็ บางทีนะ นานๆทีก็ ก็คิด たまにอืมですたまにだけอืม แค่บางครั้งบางคราวเอง เออ นะคะ ไม่ได้คิดบ่อย คิดแค่ปีละครั้งอะไรเงี้ย เออ คิดถึงแฟนเก่าปีละครั้ง <laughs> はい次の質問ですคำถามข้อต่อไปค่ะ ถามว่า ワンナイトラブの経験はあるないนะ โอเคนะอ่า มี หัวเรื่องอยู่ตรงนี้ ถามถึงประสบการณ์ค่ะ เคเคงประสบการณ์ ประสบการณ์อะไรข้างหน้าขยายนะคะ ประสบการณ์อะไรคะ ワンナイトラブ ทับศัพท์มาจากอะไรเนี่ย ワンナイトラブ one night one night แน่เลยเซนเซอ่าใช่ค่ะเอ่อถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า one night stand ใช่ไหมมีความสัมพันธ์แบบ one night stand เออจากใช่ป่ะเออแต่อันนี้เขาใช้ラブラブคือ love ไง อันนี้ใช้ one night love เออ one night love โนเคเคงก็คือประสบการณ์ one night love เคยมีไหม รักกันแค่คืนเดียวอะเคยเปล่า อ่าอารุไหนเคยไหมอันนี้แบบ ไนเดสตัวเบลเลอร์เลยนะคะไม่เคยอ่ะใครไม่เคยนะบอกไนเดสใครเคยบอกอารุอารุนะคะมีค่ะมีค่ะเคยค่ะ หรือเราจะแบบพูดเล่นขำๆกับเพื่อนว่าเฮ้ยแกเรื่องแบบนี้ใครเขาเอามาพูดกันเนี่ยฮิมิสึไดโย ฮิมิสึไดโย ถ้าบอกว่าฮิมิสึเนี่ยแสดงว่าแกต้องเคยแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ ถ้าไม่เคยก็บอกไม่เคยดิไม่เคยก็บอกないはい次の質問です。親友はいるいないอ๋อ親友คือเพื่อนสนิทนะคะว่าก็คือเราชี้ว่าว่ามีไหมเมื่อกี้นี้ถามเรื่องประสบการณ์ใช้อารุนะแต่ว่านี้ถามถึงคนใช้อะไรคะลูกอิรุอิมัส แต่ถ้าเกิดว่าปฏิเสธอิมาเซนอันนี้แบบสุภาพนะคะอิมาเซนไม่มี ปฏิเสธแบบกันเองก็คือใช้รูปในอีไนนะคะหนูถามแบบกันเองก็อิรุอิไนมีไหมเพื่อนสนิทอ่ะอันนี้เขาบอกว่าอิมัสมีค่ะอิปไปนะมีเพื่อนสนิทเยอะเลยนะคะอิปไปอิมัสอ่าอิปไปอิปไปอิรุโย อิปไปอิรุโย อิปไปอิรุโย หรือบอกไม่มีอิมาเซนฮิโตริ ฮิโตริโม ฮิโตริโม อิไน ไม่มีสักคนเลยอ่ะน่าสงสารฮิโตริโมอิไน はい次の質問です。弱点はあるない弱点คือข้อเสียเขาเรียกว่าอะไรข้อด้อยจุดเสียของเราข้อเสียของเรานะคะมีไหม อ่าตอบว่าอารุก็ได้ถ้าตอบแบบกันเองนะคะอารุอันนี้เขาบอกว่าอาริมัสใครไม่มีบอกอะไรคะอาริมาเซนนะคะอันนี้อาริมาเซน อ่าอาริมาเซนหรือว่าในก็ได้นะคะอาริมาเซนในนะมีไหมเนี่ยใครที่จะไม่มีข้อเสียของตัวเองเลยเนี่ยอารุอารุแบบนี้ก็ได้มีมีฉันมีข้อเสียของตัวเองข้อเสียของเราอะไรดีคะ เซนเซแถมคำศัพท์เกี่ยวกับ ข้อเสียนิสัยไม่ดีแล้วกันนะเอาสักสองสามคำนะคะอันนี้ โอโคริปโปยอ๋อโอโคริโปย นะโอโคริมัสโอโครุคืออะไรคะลูก โกรธโมโหอ๋อโอโคริโปยก็คือขี้โมโหอันนี้ข้อเสียของใครเป็นบ้างนะคะโอโคริโปยขี้โมโหค่ะหรือหนูบอกว่าหนูงอนเก่งจ้างอนง่ายซึเนะยาซุยก็ได้นะคะซึเนรุซึเนมัสคืองอนค่ะซึเนยาซุย นะเลือกไปเลยเลือกไปใช้นะคะข้อเสียของใครโอโคริโปยขี้โกรธขี้โมโหนะคะซึเนยาซุยขี้งอนงอนง่ายหรือเราจะบอกว่าเอ่อ ขี้บ่น คุจินะอันนี้เป็นคันจินะลูกคุจิ คุจิแปลว่าปากอุรุไซอ่ะแบบนี้ก็ได้นะเป็นภาษาพูดง่ายๆคุจิอุรุไซ うるさいうるさいหนวกหูน่ารำคาญคุจิอุรุไซเออก็คือขี้บ่นนั่นเองนะคะพูดเยอะพูดมากคุจิอุรุไซพูดแล้วแบบน่ารำคาญทุกทีเลยはいโอเคです次の質問คำถามอันสุดท้ายของวันนี้นะคะฮิโตเมโบเรฮิโตเมโบเรしたことはあるนะคะอันนี้เป็นการถามประสบการณ์อีกแล้วนะคะใช้รูปตะโคโตวะอาริมัสกะในแบบเรียนในตำราเรียนที่เราเรียนกันอะเราจะใช้กะใช่ป่ะคำถามแบบเคยเคยไหมเคยนี่ไหมก็คือกริยารูปตะโคโตกะอาริมัสในที่นี้เซเอากะออกแล้วใส่วะเพื่อเน้นนะคะเน้นออกมาเป็นคำถามหัวเรื่องนะอืมเอ่อเคยไหมเนี่ยเนี่ยประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์อะไรคะฮิโตเมโบเรฮิโตเมะคือหนึ่งสายตาที่เรามองเขา เออโบเรก็คือตกหลุมรักแล้วนะคะฮิโตเมโบเรคือรักแรกพบอ่ะเคยไหม อ่ะหรือหรือว่าในไม่เคยนะคะเขาบอกอาริมัส <laughs> เคยค่ะหรือว่าไม่เคยหนูต้องดูใจกันไปนานๆก่อนค่ะถึงจะรักใครสักคนหนึ่งหนูไม่รักใครง่ายๆนะคะเซนเซหนูก็ตอบว่าอาริมาเซน ไม่เคยค่ะหรือไนเดสไม่เคยนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยแล้ววันนี้ทั้งหก วันนี้ทั้งกี่ข้อคะสิบข้อเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะเด็กๆอยากให้ฟังก่อนอีกสักหนึ่งรอบนะคะฟังคำถามรอบนี้หนูตอบเลยนะคะเขียนคำตอบของตัวเองเรียบร้อยแล้วก็ เวลาเซนเซพูดคำถามให้น้องๆเป็นคนตอบเลยก็ได้นะคะฝึกสนทนาไปด้วยกันเนาะให้โอเคเดสไปฟังกันเลยค่ะ恋愛できたら周りに言う言わない自分は自信があるない年上が好き年下が好き好かれるのは年上年下大切なのは現在未来過去の恋愛を思い出す思い出さないワンナイトラブの経験はあるない親友はいるいない弱点はあるない一目惚れしたことはあるないโอเคนะคะ เก่งมากเลยทุกคนเนาะอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจบซีรีส์นี้กันแล้ว ดาวน์โหลดชีตดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ไปใช้ประกอบการเรียนกันด้วยนะคะ จดคำศัพท์ รวมๆไว้ที่เดียวกันได้เลยเนาะเออส่วน อี พี ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาเจอกับคำถามที่เอาไว้ถามคุยเล่นฆ่าเวลากันอีกเนาะโอเค มีอีกเยอะแยะเลยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยทุก อี พี เลยนะ วันนี้เซนเซไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้าเรียนกับออยเซนเซนะคะ今日はお疲れ様でした。また今度เจอกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ。